สวัสดีครับ พบกับจับตาราคาน้ำมันไทยของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เรามาพบกับเล่าไทยสายพลังงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในประเทศและต่างประเทศนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันต่างประเทศนะครับ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของไทยออยล์นะครับ ไปที่ศูนย์ข้อมูลด้านราคาน้ำมันของกลุ่มไทยออยล์ มีข้อมูลของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งแสดงราคาน้ำมันย้อนหลังของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบว่าราคาน้ำมันดิบนั้นนั้นปรับเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะดูไบนะครับ เพิ่มขึ้น ไปราว ยี่สิบสาม เซนต์นะครับ แต่สำหรับสูตรราคาน้ำมันเมืองไทยนะครับ ก็จะอิงกับราคาน้ำมันสำเร็จรูปประเทศสิงคโปร์นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ราคาน้ำมันสำเร็จรูปประเทศสิงคโปร์เบนซิน แล้วก็ดีเซลนะครับ ลดลงไปราวๆ สิบถึงสิบห้า สตางค์ต่อลิตรนะครับ แต่มาเมื่อวานนะครับ ต้นสัปดาห์นะครับ ราคาน้ำมันสำเร็จรูปประเทศสิงคโปร์นะครับ ก็กลับมาขยับขึ้นนะครับ เบนซินออกเทน เก้าสิบห้า เนี่ยขยับขึ้นไป เจ็ดสิบ เซนต์นะครับ ต่อบาร์เรลนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ สิบสาม สตางค์ต่อลิตรนะครับ แล้วก็ดีเซลหมุนเร็วนะครับ ก็ขยับขึ้นไป ยี่สิบสอง เซนต์นะฮะต่อบาร์เรลนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สี่ สตางค์ต่อลิตรนะครับ ขึ้นขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ยังไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับ ในขณะนี้นะครับ เรามาดูต่อนะครับกับราคาน้ำมันความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในประเทศนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จากการขยับขึ้นราคาน้ำมันเพียงเล็กน้อยของตลาดสิงคโปร์นะครับ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของสนพนะครับ แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลเปรียบเทียบก่อนฮะดูก่อนอื่นเราดูความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันปั๊มต่างๆนะครับ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังคงมีจุดสตาร์ทอยู่ที่วันที่ สิบเก้า นะฮะเท่าเท่ากัน แต่ที่น่าจับตานะฮะมาแล้วนะฮะเจ้านี้นะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มกราคมวันนี้นะมีการปรับขึ้นนะฮะปั๊มตาหอยเหลืองนี่นะครับ มีวันที่ ยี่สิบหก เมื่อตีห้า เช้านี้นะครับ มีการขยับขึ้นนะฮะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะฮะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะครับ อ่า อี ยี่สิบ นะครับสามตัวนี้นะฮะราคาแตกต่างจากเขานะครับส่วนข้างล่างดีเซลนะฮะยังคงเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าเขามีการปรับราคากลุ่มเบนซินนะฮะตั้งแต่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ด อี ยี่สิบ นะฮะ ขึ้นมาสักเท่าไหร่ล่ะสามสิบสตางค์ได้นะฮะ น่าจะนะฮะสามสิบสตางค์นะฮะขึ้นมาราวสามสิบสตางค์นะฮะมีการปรับขึ้นกลุ่มเบนซินขึ้นมาเฉยเลยนะฮะ สามสิบสตางค์นะฮะส่วนดีเซลยังคงเท่าเดิมนะครับ ก็ดูซิว่าเหตุผลที่เขาปรับขึ้นเป็นอย่างไรเราก็คงต้องมาดูที่โครงสร้างราคาน้ำมันในวันนี้นะครับซึ่งคำนวณวิเคราะห์โดยสนพนะฮะไปที่เว็บไซต์ของสนพเช่นกันนะครับเข้าไปดูนะฮะข้อมูลก็จะมีโครงสร้างราคาขายปลีกของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตัวเลขนะฮะมันก็เรียงเป็นตับนะฮะดูยากหน่อยนะครับเราจำเป็นต้องขยับปรับมาสู่ตารางแบบนี้นะครับก็คือเปรียบเทียบนะฮะ ระหว่างราคาวันที่ ยี่สิบห้า กับวันที่ ยี่สิบหก โดยเฉพาะราคาณโรงกลั่นนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะซึ่งมันจะผูกโยงกับค่าการตลาดด้วยถ้าราคาหน้าโรงกลั่นเพิ่มขึ้น ค่าการตลาดก็จะลดลงนะครับถ้าราคาหน้าโรงกลั่นนะครับปรับลดลงนะฮะค่าการตลาดก็จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับก็มาดูกันนะครับปรากฏว่ากลุ่มเบนซินนะฮะ ราคาหน้าโรงกลั่นนะฮะขยับเพิ่มขึ้นราวๆสี่สตางค์นะฮะก็ส่งผลให้ค่าการตลาดเนี่ยขยับลดลงราวสี่สตางค์เช่นกันนะครับในขณะเดียวกันนะฮะดูกลุ่มดีเซลนะฮะ บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ นะครับราคาหน้าโรงกลั่นไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับลดลงซะด้วยซ้ำนะฮะ หนึ่งถึงสอง สตางค์ต่อลิตรนะครับก็ส่งผลทำให้ค่าการตลาดนะฮะขยับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะฮะประมาณ หนึ่งถึงสอง สตางค์ต่อลิตรเช่นกันนะครับ ทีนี้บทสรุปมันเป็นยังไงให้ให้ดูตรงนี้นะฮะตัวสีเขียวๆนะฮะแถบสีเขียวๆสองตัวนะฮะคือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าซึ่งจะเป็นหัวโจก ที่จะชวนเพื่อนนะฮะว่าจะปรับขึ้นราคาหรือจะปรับลดราคาในกลุ่มเบนซินนะครับก็พบว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ ค่าการตลาดรายผลิตภัณฑ์เขาอยู่ที่บาทแปดสิบห้านะครับ แต่ณวันนี้นะฮะค่าการตลาดของเขาอยู่สองบาทสี่สิบสี่สตางค์นะฮะสูงกว่าสองบาทนะฮะสูงกว่าสองบาทเสียด้วยซ้ำนะฮะแต่ปั๊มตาหอยเหลืองเนี่ยกลับมีการปรับขึ้นราคาเฉยเลยนะครับยังไม่ถึงสองบาทยังไม่ถึงบาทแปดสิบห้าสตางค์ด้วยซ้ำไปอันนี้ก็ให้พิจารณาดูครับว่าจะสมควรเลือกเติมปั๊มไหนกันนะครับย้ำนะฮะว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเนี่ยค่าการตลาดณวันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรฮะอยู่ที่สองบาทสี่สิบสี่ซ้ำอยู่สูงกว่าบาทแปดสิบห้าถึงห้าสิบเก้าสตางค์ครับมาดูดีเซลนะครับดีเซลเนี่ยตามจริงเนี่ยค่าการตลาดรายผลิตภัณฑ์เขาอยู่แค่บาทห้าสิบแต่ที่เราจับข้อสังเกตว่าเขาจะใช้ฐานอยู่ที่ประมาณสองบาทนะฮะแต่ตอนนี้ค่าการตลาดเขาอยู่ต้องสองบาทสามสิบเอ็ดเนี่ยตามจริงอ่ะควรจะลดราคาซะด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ให้สังเกตกันนะฮะกับตารางแบบนี้นะฮะเป็นการตารางเปรียบเทียบทั้งราคาณโรงกลั่น ของวันต่อวันกับการเปรียบเทียบค่าการตลาดรายผลิตภัณฑ์ของวันณวันนี้นะฮะกับค่าการตลาดรายผลิตภัณฑ์ของกบงที่ถูกกำหนดขึ้นมานะครับส่วนช่องสุดท้ายเป็นราคาหน้าปั๊มที่ยังไม่มีการเปรียบปรับเปลี่ยนนะฮะแต่มีรายหนึ่งนะฮะกระโดดปรับเปลี่ยนชิงนำไปก่อนโดยที่ไม่มีเหตุผลสมควรหรือไม่เนี่ยก็ต้องเป็นประเด็นคำถามกันต่อไปนะครับ เอาละครับบทสรุปสำหรับราคาน้ำมันไทยในวันที่วันนี้นะครับ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยราคาไบโอดีเซล บี หนึ่งร้อย เนี่ยเขาลดลง หกสิบเจ็ด สตางค์ต่อลิตรเมื่อต้นสัปดาห์นะครับแล้วก็ราคาน้ำมันตลาดสิงคโปร์นะครับยังแกว่งไปแกว่งมานะครับมีขยับขึ้นและขยับลงก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงมากแต่ว่ามีผลต่อโทนราคาของราคาเบนซินดีเซลหน้าโรงกลั่นในประเทศนะครับ ตามจริงมีทิศทางที่ เขาเรียกว่าลดลงนะครับแต่พอพอมาวันนี้นะครับราคากลับมาขยับขึ้นนะฮะก็ส่งผลทำให้ราคาเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับแล้วก็ราคาหน้าโรงกลั่นของแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็ปรับขึ้นเพียงสี่สตางค์ต่อลิตรดีเซลเองก็ปรับลดลงเพียง หนึ่งถึงสอง สตางค์ต่อลิตรนะครับก็ส่งผลให้ค่าการตลาดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเนี่ยอยู่เหนือกว่าสองบาทนะฮะอยู่ที่สองบาทสี่สิบสี่สตางค์ต่อลิตรซึ่งสูงกว่าค่าการตลาดรายผลิตภัณฑ์นะฮะบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อลิตรเนี่ยอยู่ห้าสิบเก้าสตางค์ต่อลิตรนะครับแล้วก็ค่าการตลาดดีเซล บี เจ็ด นะครับตอนนี้ก็อยู่สูงกว่าสองบาทเช่นกันนะฮะอยู่ที่สองบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ต่อลิตรนะครับโดยสูงกว่าค่าการตลาดที่เหมาะสมนะฮะที่กบงกำหนดไว้นะฮะเป็นรายผลิตภัณฑ์นะฮะสำหรับดีเซล บี เจ็ด นี่อยู่ที่บาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับแล้วก็สูงกว่าค่าการตลาดตัวนี้นะฮะแปดสิบเอ็ดสตางค์ต่อลิตรเช่นกันนะครับ ในมุมมองนะฮะกับข้อค้นพบที่ผ่านมาเนี่ยถ้าหากเขาถือว่าจังหวะปรับลดราคาเนี่ยใช้ค่าการตลาดที่สองบาทห้าสิบต่อลิตรกับกลุ่มเบนซินและใช้ค่าการตลาดที่สองบาทต่อลิตรกับกลุ่มดีเซลเนี่ยดังนั้นเนี่ยฮะวันนี้ราคากลุ่มเบนซินและก็ดีเซลเนี่ยสามารถที่จะแจ้งปรับลดราคาได้โดยซ้ำไปนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มดีเซลเนี่ยสมควรปรับลดราคาเป็นอย่างมาก ด้วยได้ค่าการตลาดเกินสองบาทต่อลิตรต่อเนื่องมาสองวันแล้วไม่ใช่ อาจจะมาปรับขึ้นกันแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ เราจับได้นะฮะในวันนี้กับบทสรุปราคาน้ำมันไทยวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กลับมาพบกันใหม่กับเล่าไทยสายพลังงานนะครับแล้วก็ติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็เว็บ เฟซบุ๊กนะครับ Talk Thai Story นะฮะลองเสิร์ชดูครับกับเล่าไทยสายพลังงานกับเล่าไทยราคาน้ำมันรายวันนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามกันครับสวัสดี